เราตัดเฉพาะด้านบนก่อนนะครับทีนี้เราก็ ใช้หวีใหญ่นะครับปาดปาดด้านบนนะครับ เราจะ เราจะเอาด้าน ขวาก่อนก็ได้นะครับหรือจะเอาด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความถนัดนะครับ ผมจะใช้หวีใหญ่ ปาดตัดด้านบนก่อนนะครับ ใช้หวีใหญ่รอง นะครับ ในช่วง ที่ผม ตัดด้านบนนะครับรองฟันเบอร์หนึ่งผมยังไม่ได้ถอดออกนะครับ เรายังใช้รองฟันเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ เราก็ ใช้ เก็บเล็มในขอบ ด้านบนด้วยนะครับหลังจากที่ผมใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับกับหวีใหญ่ครับ ตัดด้านบนเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมก็จะ ถอดนะครับถอดฟัน รองฟันเบอร์หนึ่งออกนะครับ นะครับ เราก็จะไถขาวขึ้นเลยนะครับ อย่างนี้ครับ ขาวไปไถไปเรื่อยครับแต่ว่าในช่วง ถึงขอบด้านบนเราจะเผยปัตเตอร์เลียนออกมานะครับ เราจะพยายาม ไถขึ้นไป แล้วก็เผยออกมาอย่างนี้นะครับเผยออกมาอย่างนี้ ครับ ค่อยๆตัดนะครับ เราก็จะเผยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ เราไม่ได้ไถขึ้นไปอย่างนี้นะครับต้องเผยออกมาด้วยนะครับเพื่อเอาไว้ช่วงนี้ เราจะได้ใช้หวีรองเอานะครับจะเป็น ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เผยออกไปนี้นะครับ ครับตรงไหนเหลือเราก็ ไถไปด้วยนะครับ เก็บไปด้วย ครับ อย่าลืมเผยปัตเตอร์เลียนนะครับเผยแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ตรงไหน เส้นผมยังเหลืออยู่เราก็ ไถซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ทำความสะอาดไปด้วยนะครับ เพื่อ ดูว่า ความ ละเอียดขาวนวลนะครับ จะมีขอบไหมนะครับ ก็ เช็ดทำความสะอาดไปเรื่อยเพื่อ ชิ้นงานจะได้ทำ สะดวกขึ้นนะครับ
Wow.
ทีนี้ เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตรงนี้จะเป็นขอบมาเป็นดำไหม
Wow.
ครับต่อไปผมก็จะใช้ หวีเล็กนะครับใช้หวีเล็กในการเก็บละเอียดขึ้นมานะครับ ปัตเตอร์เลียนเราได้ถอดฟันเราครับแล้วนะครับไม่ได้ขยับฟันเลยนะครับ เราใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้หวีเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ หวีเล็ก เก็บละเอียด เพื่อจะได้ไม่ ไม่มีขอบดำนะครับ ให้มีความนวลนะครับ ครับ เราก็ทำไป อ้อมหัวนะครับอ้อมศีรษะเลยนะครับ มาถึงด้านบนเราก็เปลี่ยนเป็นมา การจับปัตเตอร์เลียนให้ถูกต้องนะครับจับแบบนี้นะครับ ก็เก็บไปเลยนะครับ ใช้หวีนะครับ ใช้หวีให้สัมพันธ์กันนะครับ กับปัตเตอร์เลียนนะครับ ทั้งใช้หวีทั้งใช้การตวัดด้วยนะครับ ครับต่อไป เราก็มาดู ด้านหน้านะครับ ใช้หวีใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ ใช้หวีใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเช็ค ความเรียบร้อยเพื่อเป็นเหลี่ยม ตรงนี้นะครับ เพราะ จะได้มีความ โค้งนะครับ โค้งกลม มนโค้งกลมนะครับ เราก็ได้แล้วครับด้านบนนะครับ ดูอีกครั้ง ดูอีกรอบนะครับ ครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ